ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง และกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับในวันนี้เราจะมาขอเล่าถึงความอัศจรรย์ของการสวดพระคาถาอิติปิโส เพียงสวดวันละ1จบ จะเกิดอานิสงส์เหลือล้น อานุภาพเหลือหลาย ลองมาทำความรู้จักกับบทสวดนี้กัน รับรองได้ว่าท่านจะเข้าใจว่าทำไมบทสวดนี้ถึงมีพุทธานุภาพมากขนาดนั้น บทสวดอิติปิโสนั้นไม่ใช่ใครประพันธ์ขึ้นโดยเฉพาะ แต่เป็นการถอดแบบจากพุทธพจน์โดยตรง เมื่อใดอ้างอิงพุทธพจน์ เมื่อนั้นคุณกำลังอ้างความจริง อันเป็นสัจจะ การอ้างสัจจะความจริง อันเป็นมงคลสูงสุด ย่อมบังเกิดผลไพบูลย์สูงสุดไปด้วย สิ่งที่ทุกคนประจักษ์ตรงกัน เมื่อสวดหลายๆจบ คือความรู้สึกสว่าง อบอุ่นใจ และเหมือนมีความศักดิ์สิทธิ์บังเกิดขึ้นรอบตัว แม้คนไม่ทราบคำแปลเลย ก็จะเกิดประสบการณ์เดียวกัน แต่ถ้าทราบคำแปลด้วย ก็จะยิ่งบังเกิดความเลื่อมใส และมีความแน่วแน่ยิ่งยิ่งขึ้น ขอให้ทดลองดูเถิด จะเห็นผลทันตาทันใจ หากสวดอิติปิโสด้วยความเลื่อมใสสัก 2-3 รอบ กระทั่งเกิดความอบอุ่น และสว่างใจภายในแล้ว ก็ขอให้น้อมนึกว่า ความอบอุ่นสว่างใจนี้ จงได้แก่ผู้ทำร้ายเรา ผู้สาปแช่งเรา หรือผู้กระทำคุณไสยใส่เรา ตรงนี้สำคัญ เป็นขั้นตอนของการแผ่เมตตาโดยตรง เสนียดหรือเงามืดทั้งหลาย จะหายไปอย่างแน่นอน ชนิดฉับพลันทันที เห็นกันจะๆ ไม่ต้องเดินทางไปรดน้ำมนต์ หรือหาหมอไสยขาวใดๆทั้งสิ้น เพราะการมีกระแสพระรัตนตรัยอยู่ติดตัวนั้น ประเสริฐและให้ผลคุ้มครอง เหนือกว่าการทำพิธีปัดเป่าใดๆในโลกอยู่แล้ว หากสวดช่วงเช้าแล้วยังไม่หายขาด เหมือนมีอะไรมืดๆ หรือกระแสหยาบๆ น่าระคายติดตามอยู่อีก ก็ให้สวดอีก3รอบในช่วงบ่าย สวดอีก3รอบในช่วงเย็น ถ้าเป็นหนักก็สวดไปเรื่อยๆ เป็นชั่วโมงชั่วโมง จนจิตเกิดความเลื่อมใสตั้งมั่น จะไม่มีเงามืดใดๆ ครอบงำได้เลย และชีวิตจะมีแต่ความสุขสว่าง เจริญรุ่งเรืองด้วย ไม่จำเป็นต้องสวดบทอื่นใด เสริมเติมอีก ก็จะเห็นความจริงนี้ถนัด บทสวดสรรเสริญพระรัตนตรัย 1. บทพุทธคุณ อิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสะธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ แม้เพราะอย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เป็นพระอรหันต์ผู้บริสุทธิ์ เป็นผู้ควรแนะนำสั่งสอนผู้อื่น ควรได้รับความเคารพบูชา เป็นผู้ตรัสรู้ชอบเอง เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและความประพฤติ เป็นผู้เสด็จไปดีแล้ว เป็นผู้รู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกบุรุษที่ฝึกได้ ไม่มีใครยิ่งไปกว่า เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้ตื่นและเบิกบานแล้ว และเป็นผู้จำแนกแจกธรรม 2. บทธรรมคุณ สวากขาโต ภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพ วินยูหีติ พระธรรม อันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้ว อันผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นชัดด้วยตนเอง ไม่ขึ้นอยู่กับกาล ควรเรียกให้มาดู ควรน้อมเข้ามาในตน อันวิญญูชนพึงรู้เฉพาะตน 3. บทสังฆคุณ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริ ปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชรีกรณีโย อนุตตรัง ปุญญเขตังโลกัสสาติ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาค เป็นผู้ปฏิบัติดี เป็นผู้ปฏิบัติตรง เป็นผู้ปฏิบัติถูกทาง เป็นผู้ปฏิบัติสมควร เป็นผู้ควรแก่การคำนับ เป็นผู้ควรแก่การต้อนรับ เป็นผู้ควรแก่ของทำบุญ เป็นผู้ควรแก่การทำอัญชลีกราบไหว้ เป็นนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลก บทสวดมนต์อิติปิโส ถือว่าเป็นบทสวดมนต์ที่ดีมากๆอีกบทหนึ่ง ยิ่งสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาว่างมากนัก การสวดบทสวดมนต์อิติปิโสอย่างเดียวทุกคืนก่อนนอน ก็มีความเพียงพอแล้ว นอกจากนี้มีความเชื่อกันอีกว่า การสวดมนต์อิติปิโสจะช่วยในเรื่องที่ครั้งหนึ่ง ชีวิตตกอยู่ในห้วงแห่งความทุกข์ ไม่ว่าจะเจ็บป่วยทางกายหรือทางใจ แต่ด้วยจิตสงบนิ่ง จากการหันหน้าพึ่งพระธรรม ตั้งใจเพียรภาวนาและสวดมนต์ก็สามารถผ่านพ้นภาวะวิกฤตนั้นมาได้ ยิ่งถ้าเราสวดบทอิติปิโสเท่าอายุ หรือสวดบทอิติปิโสเท่าอายุบวก1จะช่วยต่อดวงชะตาให้ยืนยาว ป้องกันภูตผีปีศาจ แคล้วคลาดจากโรคภัยต่างๆ และอุบัติเหตุ ทำให้จิตใจเข้มแข็ง ปัญญาดี หลับสบาย สำหรับการสวดอิติปิโสเท่าอายุ ผู้สวดจะต้องสวดนะโม3จบ ก่อนจะเริ่มทำการสวดอิติปิโสเท่าอายุ โดยให้สวดเกินอายุ1จบ เช่น หากเราอายุ 20 ก็สวด 20 จบ แล้วบวกอีก1 เป็น 21 จบ ลองน้อมนำไปสวดกันดูนะคะ